ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ ครับ อ้าว ถาดนี้ 44,000 แต่ผมให้เหมาไม่ได้ เพราะในเนี้ย ที่ผมเช่ามาวันเนี้ย นะครับมี พระที่ผมนะครับชอบ อยู่ โอเค อาจารย์นำน่าจะหลังพอปลอละรุ่นเนี้ย ใช่เลย พอร้ายเขายี่สาร นะฮะ แม่ พอคูณพันล้านวัดนางพญานี่เหรียญวัดนางพญา พิษโลก ปี 19ด้วยนะ เนี่ย มีเกินกระไหลทองด้านล่างมีอะไรนะแป๊บ เฮ้ยอันเนี้ยเนี่ยน่าจะอาจารย์นำดอนศาลานะเนี่ย ปี 17เนี่ยอันนี้ใช่อาจารย์นำไหม ขอความรู้หน่อย คุณว่าเนี่ยจะเป็นอาจารย์นำเพราะก็ไม่ได้เจอนานแล้ว อาจารย์นำวัดดอนศาลามีพระแบบนี้ปี 17ไหม โหพ่อเขียนผมเคยมีเยอะระดับเป็นร้อยองค์นะก็แบ่งแฟนเพจไปหมดแล้ว นะฮะ อ้าวโอเค นะมีไหมอาจารย์นำมีแบบนี้ไหม โอ้พระเก่าๆเยอะนะอันเนี้ย แม่ พี่ยีนบอกแอดมินผมปิดตลาดเฉพาะสด ผมปี 2500ด้วย แม่อ้าวนี่ ตอกโค้ดนี่อาจารย์ถนอม เนี่ยอาจารย์ถนอมปี 15เอาไว้แล้วกันถาดเนี้ย มี รูปถ่ายพ่อศิลป์ อ่ะหมดเนี้ยนะละเอาถาดเนี้ยนะเอาราคานี้ โอ้ผมว่าเนี่ย อาจารย์นำ แถวระยองพิมพ์ยืนแถวระยองเป็นพระอะไรอะปู่ทิมเหรอ เป็นปู่ทิมอะครับถ้าเป็นปู่ทิมก็สบายละ17ปู่ทิมวัดพระแท้แน่ เอาอย่างนี้ก่อน ครับ อ๋อพระนัสบดีปี17ปู่ทิมเสก โอเค อย่างนี้ก็สบายใจแล้วทันปู่ทิมเสกแล้วปี17ไง นะครับ6,000 บาทขอบคุณครับเนี่ยเหมือนแล้วว่าเหมือนผมมามีพระองค์หนึ่งแล้วผมเข้าสนามพระตอนนี้ในสนามพระผมมีคนอยู่800กว่าคน คนในสนามพระบอกเฮ้ยนี่พระพนัสบดีนี่นะปู่ทิมเสกนะเนี่ย ผมไม่รู้ก็ได้รู้ไปด้วย แล้วคนที่ดูอยู่ก็ได้รู้ไปด้วยเนี่ยคือบรรยากาศของชีวิตการเล่นพระแบบจริงๆ ไม่ใช่ผมบอกนี่เป็นอาจารย์นำคนมาบอก เฮ้ยนี่ ชลบุรีผมบอกเฮ้ยอาจารย์นำไม่ได้กูเซียนใหญ่ มีแบบนี้อาจารย์นำเว้ยกูซื้อไม่เนี่ยมันไม่ใช่ถูกไหม อย่างเงี้ยพอเวลาผมมีพระองค์หนึ่งแล้วผมเอามาให้ คนเห็น800กว่าคน900คนเนี่ยแล้วมีคนบอกเฮ้ย เนี่ยเป็นพระบ้านเขาอ้าวเนี่ยครับคือพระที่ประวัติชัดเจนและน่าเล่นหาองค์ต่อไป ครับผม โอเคฉะนั้นอันนี้นะใครได้ไปครับฐานนี้
นี่คือ
พี่ธนวัฒน์มีพ่อคูณด้วย เสาห้า16เนี่ยปี16มีเรื่องเสาห้านี่ชัดเจน แม่ มาดีนะผมบอกให้อ่ะโอเค เรียบร้อยฮะกระไหลแบบนี้ปีหนึ่งกว่าตรงยุคซึ่งกระไหลแบบนี้จะคล้ายพระอะไรรู้ไหม จะคล้ายกับไอ้นี่ไงพระ สยามเทวาธิราชอ่ะป่ามะไฟอ่ะ
อ่าใช่
กระไหลแบบนี้ไหม
อ่า
แบบนี้แหละกระไหลในยุคนั้น เราเทียบเคียงได้ครับเทคโนโลยีในแต่ละยุค อ่ะส่วนฐานนี้ 44,000ได้ไปเท่าไหร่ได้ไป 6,500 แล้ว อันนี้เหลือ 38,000
38,000
นะ 38,000 37,500 38,000อ่ะในนี้มีอะไร นะก็ต้องบอกครับว่าพระเครื่องอ่ะมันต้องมีค่านิยมตามประวัติมันต้องมีประวัติยืนยันบ้างอยู่ๆเราไม่รู้อะไรเลยจะไปซื้อตามคนขายก็ เรียบร้อยนี่ฮะคนขายหยิบก้อนหินมาบอกคุณก็ซื้อฮะ นะครับ โอเค เอาละฮะ อ๋อมี25พระพุทธศตวรรษ นี่ พระถ้าใครยังไม่มีพระแขวน เชื่อโอนนะครับเอา25ไปแขวนครับ อย่าคิดเรื่องราคา ให้คิดว่าพระอะไรที่แขวนแล้วคุณจะไม่ตายโหง พระอะไรที่แขวนแล้วดีทุกด้าน สร้างในปี 2500 กึ่งพุทธกาลพระที่เอามวลสารจากพระเกจิแล้วก็จากดินหน้าโบสถ์สำคัญสำคัญทั่วประเทศผสมมวลสารผสมผงพุทธคุณจัดพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ ประธานฝ่ายฆราวาสเป็นในหลวงร.9 เนี่ยคือที่สุดละ นะครับฉะนั้น25พระพุทธศตวรรษ เป็นพระที่ถ้าคุณไม่ได้บอกว่าจะเล่นพระเพื่อขายอยากจะหาพระดีที่สุดในโลกไว้แขวน อันนี้ครับ นะฮะ รับเช่าพระไหมมีพรหมประสิทธิ์คนสร้างเขาก็ต้องรับซื้อพระเขาล่ะครับพี่ก็ต้องขายคนสร้างเพราะว่าคนสร้างเขาจะรู้ว่าพระเขาดียังไง ถูกไหมครับเพราะคนสร้างเนี่ยเขาจะรู้ว่าพระเขาเนี่ยดียังไงยังเหรียญดวงอะผมก็รับเช่าเพราะผมรู้ว่าดียังไงแค่นั้นเองครับไม่มีอะไร นะฮะ25พระพุทธศตวรรษ นี่ สวยทุกองค์อยู่แล้วแบบนี้ นะครับ พิมพ์ไหนบล็อกไหนไม่แยกอะเอา สวยทุกองค์ในที่นี้ เนื้อดิน องค์ละ900 บาทพิมพ์ไป13 องค์นี่คือรักเพื่อนอยากจะให้ของขวัญวันเกิดวันแต่งงานรับขวัญหลานเพื่อนเอาไปเรียกไปแขวนเลย นี่คือพระที่ดีที่สุดในโลก ให้คุณไปถามพระเกจิให้คุณไปถามเซียนพระให้คุณไปถามประชาชนคนธรรมดาข้าราชการเขาก็จะบอกว่านี่คือพระที่ดีที่สุดในโลกครับ13 องค์โอเคขอถาดใส่ด้วย ครับ เนี่ย อ่ะ สวยทุกองค์ครับไม่ต้องกลัว ราคา900แต่ผมบอกเลยว่า พุทธคุณของพระ25พระพุทธศตวรรษ ถ้าคุณไม่ได้คิดซื้อขายคิดซื้อแขวนนี่คือพระที่ดีที่สุดในโลกครับ องค์สีดำ2 องค์โอ้โห25เนื้อดำนี่คือท็อปสุดในรุ่น สีดำ2 องค์นะพี่ทวีสีดำ2 องค์อ่ะผมเอา 9,000 เพราะองค์เดียวก็เป็นหมื่นแล้วนะสีดำผมใช้สีดำด้วยถ้าใครเคยดูแลสผมต้องรู้ผมเอา2 องค์ 9,000 ครับสีดำคือท็อปสุดในรุ่น นะท็อปที่สุดคือสีดำ ถ้าแบบเนี้ย 3,000 กว่า นะอันนี้คือเนื้อว่าน
ว่า
บางคนก็เรียกเนื้อแร่
อืม
แต่สีดำเนี่ยท็อปสุดนะครับ พี่ทวีปิดเรียบร้อยนะส่วนอันนี้เอา 3,500 บาท นะ 3,500 บาทสมเด็จ9แผ่นดินมีไหม จานคิดยังไงกับใบเซอร์พระอ๋อผมเขียนผมไลฟ์ให้หมดแล้วครับ อย่าพูดเรื่องใบเซอร์กับผมครับเพราะว่า ตอนเนี้ย ใบเซอร์สำหรับผมนะ มันคือใบที่ยังไม่ได้มีมาตรฐาน แต่ถ้าอนาคตใบเซอร์ทำให้มาตรฐานได้ก็จะเป็นอานิสงส์กับคนเล่นพระ แต่ใบเซอร์ณปัจจุบันน่ะผมได้ไลฟ์ไปหมดแล้วครับว่ามันคือใบแห่งความหลอกลวงเขาเรียกว่าขายกระดาษตอนนี้ นะคนออกใบเซอร์คือเอาง่ายๆนะครับถ้าคุณบอกว่าใบเซอร์มันต้องมีมันต้องรับรองนู่นนี่นั่นตามมาตรฐานสากล ใบเซอร์เพชรเซอร์แล้วเขารับซื้อ ใบเซอร์ทองเซอร์แล้วเขารับซื้อแต่ใบเซอร์พระไอ้คนเซอร์ไม่รับซื้ออะครับ อันนี้เขาเรียกว่าใบหลอกแดกฮะ นะครับ เป็นการทำกระดาษออกมาเก็บตังค์ชาวบ้านเขาโดยที่ไม่รับผิดชอบอะไรเลยแล้วก็บอกว่าโง่มาออกกับฉันทำไม ฉันไม่ได้ง้อให้มาออกคือใบเซอร์ตอนนี้มันไม่สามารถที่ จะสร้างประโยชน์หรือสร้างความชัดเจนไม่ได้เลย มีไว้เร่งให้ลูกค้าโอนตังค์ สมมติจะขายพระสักองค์หนึ่ง500,000ถ้ามีใบเซอร์จะโอนให้ก็ ไปทำให้ออกได้ หรือเอาพระเก๊นะครับมาประกอบใบนี้แล้วก็ขายคือเป็นใบที่ทำให้ในเฉพาะกลุ่มนั้นนะครับ ได้ตังค์ แต่ความชัดเจนสำหรับใบเซอร์คือถ้าออกแล้วรับซื้ออันนั้นชัดเจนก็คุณเซอร์เพชรอ่ะโอ้ใบเซอร์มันต้องมีมันต้องมาตรฐาน ตัวชื่อใบเซอร์มันใช่ แต่ระบบของไอ้ใบเซอร์พระเนี่ยมันไม่เหมือนกับระบบของใบเซอร์เพชรใบเซอร์ทองไง ก็มันไม่ได้รับซื้อถูกไหมล่ะมันก็คือใบหลอกบางเราผมก็เรียกว่าใบหลอกแดกฮะ แค่นั้นเองครับ นั่นคือความหมายของใบเซอร์ตอนนี้แต่ถ้าในอนาคตใบเซอร์ถูกป่ะมีความรับผิดชอบ นะฮะทำออกผลแท้เก๊ได้อย่างตรงไปตรงมาเมื่อไหร่ อันนั้นก็ผมถือว่า ผมก็จะบอกว่าใบเซอร์ตอนนี้ดีแล้วครับ ใบเซอร์สำนักนี้ดีครับ ผมก็จะพูดแบบนี้ แต่ตอนนี้คนที่ดูพระ อย่างผมเนี่ยผมมองว่าพระที่มันมีใบออกมามันไม่ได้แท้ และไอ้แท้ไปออกใบไม่ได้เพราะไอ้คนดู มันดูไม่เป็นอย่างเงี้ยผมบอกว่าไม่ต้องมาครับคุณอยากได้ตังค์คุณก็ทำตัวให้ดังๆหน่อย นะ 3,500 มีใครปิดยังลูก งั้น 4,000 แล้วนะคุณก็ทำตัวให้ดังๆหน่อย แล้วคุณก็ประกาศว่าออกใบเซอร์ไม่ต้องมากครับเอาใบละ500พอแล้วคุณก็ไปจ้างแรงงานต่างด้าวมาแล้วก็เขียนแท้ไม่รู้ที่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  นะคุณก็จะได้ตังค์ ตรงนั้นโดยที่ไม่ต้องคืนเขาและไม่ต้องรับผิดชอบอะไร นะครับ ซึ่งพอเวลาออกผลมาแล้วไม่มีใครสามารถยังไม่รู้เลยว่าใครดู จะขอคำอธิบายก็ไม่ได้ นะก็ตอนนี้ยังเป็นใบหลอกแดกอยู่นะครับแต่ว่าในอนาคตอ่ะเขาอาจจะโดนด่ามากๆแล้วทำให้มันดีได้ก็รอดูอยู่ครับว่าจะมีใบเซอร์ดีๆไหมนะครับ นะฮะโอเค ในความคิดผมเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน25พระพุทธศตวรรษ อันเนี้ยสมัยก่อนเขาเรียกเนื้อแร่เพราะอะไรไหมเพราะคุณจะเห็นว่ามีเม็ดปุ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 ดเอาไว้ใช่ไหม คือจริงๆอันเนี้ยเป็นเนื้อเกสรครับ ครับก็สุดท้ายทุกวันนี้ก็เสื่อมไงฮะคนก็ไม่กล้าเล่นพระ ผมกล้าพูดนะหลายไลฟ์สด คนดูน้อยลง นะฮะหลายไลฟ์สด ขายพระไม่ได้แล้ว เพราะความกลัวไงฮะ คือใบเซอร์เนี่ยมันทำให้เกิดความไม่ชัดเจนทำไมใบเซอร์ทำให้เกิดความกลัวถ้าคนดูพระเป็นใครจะไปเซอร์ถูกปะ เอาง่ายๆถ้าคุณไม่บอกว่ามีผีอ่ะใครจะไปหาหมอผีอ่ะ ฮะฉะนั้นคนที่เขา หากินกับใบเซอร์เขาก็อยากให้เรากลัวอยู่แล้ว ถ้าคุณคนดูพระเป็นใครจะไปออกเซอร์ ยิ่งกลัวมากก็ยิ่งไปออกมาก เนี่ยเขาก็เก็บเกี่ยวตรงนั้นไป นะครับ ถ้าเกิดว่าเขารับผิดชอบดิหรือรับซื้อดิอันนั้นนะชัดเจนพอดูแล้วรับซื้อไง นั่นมีความรับผิดชอบแต่ถ้ายังไม่มีเนี่ยมันไม่ใช่นะครับณตอนนี้นะสำหรับณตอนนี้ นะอ่ะไป เปิดสอนเลยใจเย็นผมดูให้อยู่ตอนนี้ขอทำสนามฟุตบอลให้โอเคก่อน
นี่เนื้ออะไร
ดินเพราะว่าสนามฟุตบอลสันขวานฟิตวิลเลจตอนนี้ นะรอให้เสถียรก่อน ส่วนอันนี้ ที่ไหนเอ่ย มีใครรู้บ้าง ภายตลาดกอบกุลครับถ้าแท้ขายได้เลยนั่นคือผมรับเช่าเลยอันนี้จริงเป็นเนื้อนี่แบงค์ต้องเข้าใจนะเนี่ยคือเนื้อเกสร องค์จะเล็กกว่าเนื้อดินพระพิมพ์เนี้ยในหลวงอ่ะกด นะกดพิมพ์หน้าวัดสุทัศน์เลย อันเนี้ยนะฮะคือเอาเนื้อเกสรนะจากผงวิเศษต่างๆ นะครับแล้วก็ผงตะไบ ผงตะไบจากพระกิ่งพระชัยอะไรต่างๆบดรวมกันแล้วก็เอาไปเผา ฉะนั้นไอ้ที่ผุดขึ้นมาเนี่ยก็คือผงพระชัย ที่โดนความร้อนแล้วผุดขึ้นมาเป็นสีดำส่วนในเนื้อเนี่ยไม่ใช่แร่เลยครับในเนื้อนี่คือ เนี่ย เนื้อว่านหรือเนื้อเกสรเนี่ยคุณดูเนี่ยไม่ใช่เนื้อดินเป็นดินผสมผงอะ สมเด็จเอาง่ายๆครับพี่มนูญศักดิ์พระเครื่องก็เหมือนของเก่าอะไรที่เก่า นะครับก็มักจะมีราคา อะไรที่ใหม่นะที่อื่นก็ยังมีที่อื่นก็ยังมีอ่ะก็จะราคาไม่แพงนะครับส่วน1 2 3 4 5 6 7 องค์7 องค์นี้ เป็นพระ ของที่ไหนครับ เป็นพระ นะครับของพระเถราจารย์ที่อายุยืน120กว่าปี เป็นพระของพระเถราจารย์นะครับที่เดินธุดงค์ร่วมกับปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นพระของพระเถราจารย์ที่เป็นศิษย์สมเด็จโตเจอสมเด็จโตตั้งแต่เป็นเณร เป็นพระของพระเถราจารย์ที่ได้ยาวิเศษ ที่ท่านฉันเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้วทำให้อายุยืนยาว นะเป็นพระเถราจารย์ที่แม้แต่เจอช้างป่า หัวหน้าของช้างป่าจ่าฝูงยังรู้ว่านี่คือผู้มีบุญเก่า ยอมก้มให้ท่าน นะครับขึ้นไปขี่ คือหลวงปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาค เนี่ย นี่ฮะ คือหลวงปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งพระแบบเนี้ย จะมีพิมพ์ใครบ้างรู้ป่ะพ่อพรหมวัดช่องแค พ่อโอดวัดจันเสน นะครับนครสวรรค์เนี่ยพระพิมพ์เนี้ยจะมีพ่อโอดวัดจันเสน พ่อพรหมวัดช่องแค ปู่ศรีเนี่ยแก่กว่าพ่อเดิมนะ ถ้าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเจอปู่ศรีต้องยกมือไหว้ปู่ศรีนะครับ ปู่สุข นะ กับปู่ศรีเนี่ย เผลอๆนะปู่ศรีอ่ะจะบวชก่อนด้วย เพราะหลวงปู่สุขอ่ะเกิด2390ปู่ศรีเกิด2393แต่ว่าหลวงปู่สุขอ่ะ บวชตอนอายุ25มีครอบครัวก่อนแต่หลวงปู่ศรีนะบวชตอนอายุ20นะฉะนั้นด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เนี่ย พระวัตถุมงคลหลวงปู่ศรีทำไมจึงแพง ผมบอกว่านี่คือดี นะสมเด็จหลวงปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคมี1 2 3 4 5 6 7 องค์องค์ละ 2,000 บาทใครเอาพิมพ์ปิดไปครับ เอาไปแขวนครับ 2,000 บาทกับพุทธคุณพระหลวงปู่ศรีพระหลวงปู่ศรีพุทธคุณเกินนี้เหรียญปู่ศรีทำไมเป็นแสน นะครับแต่ผงอะนะเขาใส่สิ่งวิเศษไปได้มากกว่าเหรียญนี่แหละครับหลวงปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาค นี่ แล้วท่านเนี่ย ไปเจอนี่ด้วยนะเป็นคนที่ไปเจอ เขาที่มีข้าวสารหินน่ะ แล้วต้องบอกว่าหุบเขาตรงนั้นเขาบอกว่ามีเมืองลับแล ใครไปอยู่ไม่ได้นะ ปู่ศรีเนี่ยสามารถไปทำวัดได้ สร้างวัดได้ นะครับ เวลาเราเจอพระที่เรารู้ข้อมูลชัดเจนเจอประวัติแบบนี้ เนี่ย 2,000 บางคนคิดว่าคนที่ ไม่มีตังค์อ่ะ 2,000 อ่ะไม่เช่าถูกต้องแต่คนที่เคยเช่าพระอยู่แล้ว ก็ลองเอาพระที่คุณน่ะเคยเช่าราคา 2,000 มาเทียบประวัติกับพระหลวงปู่ศรี เอาไปแขวน คนที่อยากแขวนพระดี คุณไม่ต้องคอคุณนะแขวนพระได้ไม่เกิน10 องค์หรอกครับ นะ ฉะนั้นเนี่ยคือพระหนึ่งองค์ที่ควรจะแขวนขึ้นคอ ได้ไปแล้วไป search ประวัติปู่ศรีดูนะครับ คุณจะได้เข้าใจอ่ะกี่องค์ผมไม่รู้นะ ที่เหลือผมก็เก็บ ผมเจอผมยังเช่าอ่ะ ใช่ไหมฮะในขณะที่พระหลายอย่างอ่ะ ที่เป็นพระกระแสคุณจะไม่เคยเห็นในไลฟ์ผมเลย เพราะอะไรฮะ เพราะผมรู้สึกว่าราคาที่ ตั้งขึ้นมานั้น มันไม่ได้เหมาะสมกับพุทธคุณ แต่พระที่ดีราคาไม่แพง ผมจะเอามาให้แฟนเพจรู้จักหมด อ้าวโอเค ส่วนอันนี้ เป็น100 ปี ถ้าคุณเจอพระแบบนี้นะ ครับ เป็น100 ปี นี่ ถ้าคุณจะดูบ้านกลาง จะดูบางกระทิงต้องดูอันเนี้ย จะดูบ้านกลาง จะดูบางกระทิงก็ดูอันเนี้ย นะอันนี้ เป็นนาคปกเนาะ อ่ะองค์เนี้ย เอา 2,000 พอ 2,000 บาท ใครเอาพิมพ์ปิดไป ก็เป็นอันว่าจบ พระกล่องนี้ของค่ำคืนนี้ นะฮะ คือจริงๆอ่ะสมัยก่อนพระนะบอกมีราคาเพราะคนซื้อเป็นคนตั้งนะไม่ใช่คนขายเป็นคนตั้งครับ ครับมาไม่ทันอธิบายนะครับ ถ้าแบบนี้ก็ต้องมี300 ปีขึ้นไปอ่ะ นะครับ25มีเนื้อทองเหลืองเปล่าครับ ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เอาง่ายผมมีล็อกเก็ตปู่ศรีผมยังเช่าเลย อะไรที่เป็นปู่ศรีอ่ะ ผมเช่าหมดอ่ะ เพราะท่านเก่ง นะฮะ200-300 ปีพุทธคุณทางไหน ก็ต้องบอกว่าเขาอะ สมัยก่อนการจะสร้างวัตถุมงคลเนี่ยเขาต้องมีฤกษ์ยาม แล้วมีพิธีกรรมเตรียมเครื่องบวงสรวง เขาสร้างไว้คุ้มครองอาณาจักร นะฮะแต่ถามพุทธคุณดีทางไหนเนี่ย ผมต้องบอกครับว่าผมไม่ได้มีพลังจิตสูงขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่าดียังไง นะแน่ๆนะครับพระที่ได้รับการสร้างในพิธีกรรมในฤกษ์ที่ดี คนแขวนแล้วก็จะได้พลังหรืออานุภาพ นะ มันเหมือนกับค้ำดวงอ่ะ ใช่ไหมฮะวันนี้บ้านนี้ต้องเลี้ยงถ้ามีไก่แบบนี้จะมีโชค มีแบวแบบนี้จะมีโชค พระมหาสัตว์องค์ใดถ้ามีช้างเผือกเป็นมงคลจะมีโชค นี่ก็คือวัตถุมงคล ที่เขานะคำนวณฤกษ์ให้เกิดในฤกษ์อันพิเศษ นะจึงของมงคล ฉะนั้นใครที่มีของมงคลไว้ในบ้าน ไว้ในคอ ผีไม่เข้าใกล้ สิ่งชั่วร้ายเข้าใกล้ไม่ได้ ก็จะได้รับความเป็นมงคลนั้น เขาจึงเรียกพระเครื่องว่าวัตถุมงคล ครับผม นะอ้าว ครับ ได้หมดเลยนะคือแบบเนี้ยเอาง่ายๆว่าอย่างเงี้ย400 ปีอ่ะ ถ้าปีละ100เท่าไหร่นะ 40,000 ปีละ10 บาท 4,000 อันนี้ปีละ5 บาท ที่สร้างมา 2,000 บาทพระแบบเนี้ย นะครับเป็นพระที่เป็นมงคล นะครับสองมีพระแบบนี้คุณจะไม่โดนบ้านกลางเก๊ คุณจะไม่โดนบางกระทิงเก๊ แต่พระแท้แบบนี้คุณไม่ค่อยซื้อหรอกเพราะเซียนบอกไม่ค่อยเล่น เก็บไว้ทำไมไม่เล่น แต่ถ้าคุณมีแบบนี้คุณจะไม่โดนพระเก๊ประหยัดตังค์ซื้อพระเก๊ไปอีกเยอะเพราะเทียบแล้วถ้าไม่เก่าแบบนี้ก็คือไม่แท้ เนี่ยเขาเรียกว่าพระองค์ครูได้ พระ25ยังมีเนื้อดำไหมจานนะครับ ต้องบอกครับว่านะฮะ พี่อยากจะขายนะครับราคาพี่ก็ว่ามานะถ้าเป็นพระแท้ราคาไม่โหดร้ายเกินไปผมก็เช่าอยู่แล้ว นะนี่ 2,000 บาทใครเอาจัดไปนะครับ เนี่ย แล้วคนที่มีวัตถุมงคลแบบนี้ในบ้านนะชีวิตครอบครัว ธุรกิจเขาจะไม่ตกอับ นะฮะ ก็ต้องบอกเขาว่าดินน่ะ ที่อายุหลายๆร้อยปีแล้วอ่ะเขาก็จะคล้ายๆกันนะฮะ สมมุติว่าเมื่อกี้25 ศตวรรษคุณดูดิ เห็นไหมเก่ากับใหม่ นี่ขนาดปี2500นะ แล้วพระเก๊สร้างปี2500ไหม บ้านกลางเก๊สร้างปี2500ไหม บางกระทิงเก๊สร้างปี2500ไหม นาดูนเก๊สร้างปี2500ไหม ขุนแผนบ้านกลางเก๊สร้างก่อนปี2500ไหม ฉะนั้นมีองค์นี้ไว้ นะครับอาจจะเก็บแล้ว เนี่ย เซียนพระมันพูดต่อๆกันไม่ซื้อไม่เล่นแต่ถ้าคุณมีองค์นี้ไว้ดูคุณจะประหยัดตังค์คือไม่โดนหลอกขายพระเก๊มาให้ไง ซื้อบ้านกลางเก๊องค์นี้อะไร 4-5 พัน บางกระทิงเก๊องค์อะไร 2-3 พันบางทีโดนเป็นหมื่น เนี่ยเขาเรียกว่าพระองค์ครูพระที่ทำให้เราได้แขวนวัตถุมงคลและดูพระเป็นฉลาดขึ้นไม่โดนหลอก คุ้มไหมครับ คิดเอาเองนะว่าคุ้มไหม และจริงๆถ้าเอาข้อดีข้อเสียของพระเหล่านี้กับพระที่เซียนบอกเก็บแล้วจะขึ้นนะแบบนี้ยังไงก็ไม่ลง แต่แบบเก็บแล้วจะขึ้นน่ะ ผมเห็นมีแต่ลง แล้วแต่ครับ